สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้เรื่องสหกรณ์รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักกับสหกรณ์ต่างๆ ทั่วประเทศ และในวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่แปดริ้วจำกัดสหกรณ์ซึ่งได้ส่งเสริมให้สมาชิกประกอบอาชีพเลี้ยงไก่ไข่ ความน่าสนใจของสหกรณ์แห่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
นะครับในส่วนการธงฟ้าต่างๆนะครับช่วยเหลือ ผู้บริโภคนะครับในยามที่ไข่ไก่ราคาสูงนะครับเราก็จะมีไข่ไก่ราคายุติธรรมนะครับนำไปสู่ให้กับทางผู้บริโภคในหลายๆส่วนงานนะครับของเป็นพาณิชย์จังหวัดต่างๆเกษตรและสหกรณ์จังหวัดต่างๆก็ขอความร่วมมือมาจากทางสหกรณ์นี้เราก็ให้ความร่วมมือในส่วนของการสนับสนุนนะครับช่วยเหลือเรื่องไข่ไก่นะครับครับปัจจุบันเราก็เลี้ยงเป็นลักษณะของฟาร์มปศุสัตว์อุตสาหกรรมนะครับเลี้ยงไก่ไก่แบบอุตสาหกรรมแล้วนะครับซึ่งผลผลิตที่มาก็มีปริมาณที่สูงและมีคุณภาพดีนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่แปดริ้วจำกัดสหกรณ์ได้ส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกให้เลี้ยงไก่ไข่ แถมยังให้ความรู้ด้านวิชาการกับสมาชิก ส่งผลให้ไข่ไก่ของสหกรณ์มีความสด สะอาด และมีคุณภาพที่ดีค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะรับชมรายการรู้เรื่องสหกรณ์นะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมได้ตามช่องทางทางด้านล่างนี้ค่ะ ส่วนในครั้งต่อไปนั้น รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสหกรณ์ใดนั้น สามารถรับชมได้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ